الحمد لله، الحمد لله الذي أوجب علينا أن نقوم بالواجبات. أشهد أن لا إله إلا الله الذي أمرنا بأن نترك السيئات والمنكرات، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل المخلوقات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد فاتح البركات وعلى آله وصحبه كنوز الخيرات. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumaat yang dihormati sekalian, ก็วันนี้มาบรรจบครบรอบสัปดาห์อีกครั้งหนึ่งของวันศุกร์ เพียงแต่ว่าวันนี้พิเศษกว่าวันอื่นด้วยสาเหตุวันนี้ตรงกับวันที่1เดือนมุฮัรรอม ปีฮิจเราะห์ศักราช 1442 ก็เท่ากับอายุขัยของเราก็เพิ่มขึ้นอีก1ปี แก่มากขึ้นอีก1ปี ใกล้เข้ากูโบมากขึ้น ไม่ทราบว่าอายุขัยของเราที่ผ่านไปนั้น ใช้ประโยชน์ศาสนากี่มากน้อยแค่ไหน หรือบุกแต่เรื่องดุนยา นู่นนี่นั่นไม่ค่อยจะได้ใช้ในหนทางอาคิเราะห์ของอัลลอฮ์สักเท่าไหร่ ทั้งนี้ เพื่อจะสะกิดให้พวกเราได้ใคร่ครวญ นึกถึงสิ่งที่ผ่านพ้นและสิ่งที่จะเจอ ในอนาคตข้างหน้า แน่นอนที่สุดพ่อแม่พี่น้องอายุขัยของเราเดินหน้าไปทุกวัน ในขณะเดียวกันเราอย่าปล่อยให้อายุขัยมากอย่างเดียว ความรู้ของเราก็ต้องมากขึ้นความดีของเราก็ต้องเพิ่มขึ้น และบาปของเราจะต้องลดลง พ่อแม่พี่น้องที่เคารพผมเคยย้ำเคยบอกเคยเตือนเคยซ้ำหลายครั้งแล้วว่า สิ่งที่ดีที่สุดประเสริฐที่สุด ก็คือความดี ในชีวิตเราเนี่ยความดีนะทำให้มาก และสิ่งที่จะได้ความดีมากที่สุดก็คือความดีที่ได้มาจากการศึกษา เพราะถ้าไม่ศึกษาถึงเราทำความดีด้วยอามัลอิบาดะห์ยังไม่แน่ชัดว่าจะใช้ได้หรือไม่ได้เพราะการกระทำของเราขาดความรู้ แต่ถ้าการที่เราได้ศึกษาได้เรียนความรู้ยังไม่ทันจะปฏิบัติเราก็ได้ความดีแล้ว ถ้าเราปฏิบัติยิ่งทวีคูณทบทวีเพิ่มพูน ยิ่งเราสอนเขาด้วย ไอ้นั้นไปยาวเลยที่นั่น เราอย่าคิดว่าตอนนี้ฉันแก่แล้วไปไกลแล้วหันกลับมาไม่ได้แล้วอย่าไปคิดแบบนั้น อย่าไปหมดหวังจากความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลาตัยอาซูมินเราะห์มะติลลาห์ ในสมัยอบูฮานิฟะห์มีชายคนหนึ่ง อายุ80เดินเข้าไปหาอบูฮานิฟะห์อบูฮานิฟะห์มีลูกศิษย์เป็นพันเป็นหมื่น พอเดินเข้าไปอบูฮานิฟะห์ก็ถามว่ามามีธุระอะไร ผมเนี่ยจะมาฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของท่าน ผมจะเรียนอบูฮานิฟะห์ว่าและแต่ก่อนเคยเรียนไหมไม่เคยอบูฮานิฟะห์ดูตั้งแต่ หัวแม่เท้าจนกระทั่ง ถึงเส้นผม เส้นผมเนี่ยนะ ขาวครึ่งหัวแล้ว เพราะผู้ชายคนนั้นตอนที่ไปขออยากจะเรียนกับอบูฮานิฟะห์ อายุ80แล้วอบูฮานิฟะห์ก็งง เอ๊ะโตแกนี่สมังะแกไม่ธรรมดาเนี่ยอายุตั้ง80แล้วเพิ่งจะเริ่มเรียน แต่เมื่อเขาอยากจะเรียนอบูฮานิฟะห์ก็รับ ก็ตั้งใจเรียนเรียนไปเรียนมาเรียนไปเรียนมาเรียนมาเรียนไปตั้งใจจริงๆกับวัยดึกแล้ว ปรากฏว่าท่านเรียนถึง40ปี กลายเป็นตอนนั้นอายุ120แล้ว ขอลาออกจากโต๊ะครู อบูฮานิฟะห์ก็ถามว่าแล้วจะไปไหนต่อแกว่าแกจะกลับไปเปิดปอนเนาะสอนลูกศิษย์แล้ว เพราะแกเรียนมาแล้ว40 ปีแกจำนู่นจำนี่จำนั้นอะไรได้แล้วอบูฮานิฟะห์ก็อำนวยอวยพรให้ แกก็กลับไปเปิดปอนเนาะได้อีก40 ปี มีลูกศิษย์เป็นพันเป็นหมื่นเหมือนกัน นั่นคือ เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์คนวัย80เริ่มจะเรียน ไม่เคยเรียนมาก่อน แต่เมื่อตั้งใจที่จะเรียน อายุเท่าไรไม่ว่าแต่เมื่อเราตั้งใจ อัลลอฮ์รู้ดีว่าเราตั้งใจมากน้อยแค่ไหน อัลลอฮ์ก็ให้ นั้นคนสมัยอบูฮานิฟะห์ คนสมัยรุ่นปะรุ่นโตเรา โรเมคนนาโกโรเมชื่ออับดุลเราะห์มานแต่เขาเรียกตุ ซาเลฮอ ชื่อโรเม ชื่ออับดุลเราะห์มานบ้านเราเรียกโรเม อายุ26 ปีมีลูกแล้วคนหนึ่งอาชีพทำนา เช้าเช้าก็ลากควายทำนาเช้าเช้าลากควายทำนา ไถนานั่นแหละ อยู่มาวันหนึ่ง กำลังไถนาอยู่ดีๆหยุดกึ๊บ กลับบ้านตั้งแต่10 โมงเช้าพอกลับถึง10 โมงเช้า ป้าก็ถาม Apa pula mume niอะไร pagi กลับแล้วนี่เช้ากลับแล้วมีอะไรล่ะ อายอ เด็กชายโรเมนั่นแหละตอบอายอ ถ้าเราตายตอนนี้เราลำบากมากเลย เอ้าลำบากอะไรล่ะ รู้เลยเนี่ยอายอนี่ถ้าเราตายตอนนี้เราลำบากแน่นอน เอาแล้วจะทำไงล่ะก็มึงไม่เรียนแล้วโรเมมึงก็ไม่มีความรู้แหละนี่แหละอายอที่ผมคิดหนักนี่เรื่องนี้แหละ ทีนี้อายอแกก็เลยว่าเอ้า แล้วมึงเพิ่งคิดจะเรียนกับวัย26แล้วนี่นะมีลูกแล้วคนหนึ่งและลูกเมียมึงใครจะเลี้ยงล่ะ แกก็ซึมทีนั้น คนที่เป็นอายอดูว่าลูกนั่นน่ะมีความตั้งใจจริงก็เลยพูดออกมา ไม่เป็นไรโรเมถ้ามึงอยากจะเรียนจริง ลูกเมียมึงไม่เป็นไรกูดูแลเองมึงจะเรียนที่ไหนล่ะจะไปเมื่อไหร่ โรเมว่าจะไปเรียนที่ตุจอ ไปพรุ่งนี้เลย ตุจอก็คือปัตตานีแหละ เดินตั้งแต่นู้น ตักเดรของอัลลอฮ์จริงๆเปิดอกเปิดใจคนวัยหนุ่มอายุ26ปี พอเดินเข้าไปในบริเวณปอเนาะโต๊ะปาเกแต่ละคนก็มองกันแบบแปลกลุกลักลุกลักว่าแปลกถามว่าทำไม เพราะโต๊ะปาเกสมัยแต่ก่อน หัวล้านกันทุกคน ไม่ใช่พระนะที่ผมพูดเนี่ยโต๊ะปาเกนะ หัวล้าน คนสมัยก่อนใครอยู่ปอเนาะเขาจับโกนหัวถามว่าทำไม ไม่อยากให้เด็กมันเที่ยว แล้วก็เวลาโกนหัวมันใส่หมวกมันติดง่ายด้วยมันได้หลายอย่าง เลยเขาโกนหัวกันทั้งนั้นแหละ แต่ โรเมที่ว่าเมื่อกี้ผมแฮปปี้ยาวเลย เลยเป็นที่ฮือฮาของโต๊ะปาเกทั่วไป ก็ขึ้นไปหาโต๊ะครู ก็เล่าเท้าเรื่องว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้โต๊ะครูว่าเอาอย่างนี้แหละ ยิกะพงกันแล้วว่าปอนเนาะ ให้ไปหาต้นไม้ต้นกระแหลนะมาตัดแล้วก็มายกปอนเนาะเล็กๆแกความที่อยากจะมีปอนเนาะก็ไปตัดมา ความที่แกทุ่มเทในการเรียน คนใจผูกกับการเรียน มันเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ เรียนได้ปีสองปีเท่านั้นแหละ ปรากฏว่า มาตันที่โต๊ะครูบอกให้ท่อง จำได้เป็นสิบสิบมาตันกับใช้เวลาไม่ถึง2 ปีดี จำแม้กระทั่งอัลฟิยะห์นะ จนเรียนไปเรียนมาโต๊ะครูบอกว่าเฮ้รอเม กูนี่ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่แล้วจะสอนมึงนี่มึงเก่งไวจัง มึงขึ้นไปเรียนมักกะฮ์ดีกว่า นั่นแหละเลยแกก็ขึ้นไปเรียนมักกะฮ์ไปเรียนกับเซฮ์อามัดเจ้าของกิตาบฟาริดอ รอเมก็รุ่นเดียวกับโต๊ะกนาลี กลานตันแต่โต๊ะกนาลีนะอ่อนกว่ารอเม2 ปีก็อยู่ในวัยเดียวกัน นั่นจะบ่งบอกว่าการที่เราเริ่มต้นอายุไขเราเท่าไรเริ่มต้นในการทำความดีมันไม่สาย เลยเราอย่าคิดว่าโอ้เราเลวมามากเกตั้งแต่หนุ่มๆป่านนี้จะเจ็บ เพราะยังไงเราไม่ได้เข้าสวรรค์อยู่แล้วอย่าไปคิดแบบนั้น อย่าไปหมดหวังกับความเมตตาของอัลลอฮ์ แม้กระทั่งอุทาหรณ์ที่อัลลอฮ์ยกในอัลกุรอาน ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูตูบูอิลัลลอฮิเตาบะตันนะซูฮา โอ้บรรดาผู้ที่มีอีมานทั้งหลาย เจ้าจงทำการเตาบัตเช่นการเตาบัตนาซูฮาถามว่าทำไมถึงเอาตัวอย่างนาซูฮา นาซูฮาก็คือผู้ชายเลวคนหนึ่งในสมัยแต่ก่อน แต่รูปงาม รวย ลิ้มทอง พูดกับผู้หญิงคนไหนผู้หญิงคนนั้นเคลิ้ม รูปหล่อพ่อรวยครบครันแต่เป็นผู้ชายที่ชั่วช้าที่สุด แต่เมื่อถึงเวลาอัลลอฮ์จะพลิก แกสำนึกตัวเตาบัต หลังจากเตาบัตแค่อาทิตย์เดียว แกเสียชีวิต ในสภาพที่ แกนั้นขาวสะอาด ทั้งที่ในชีวิตแก400 ปีอยู่ในมะเสียตลอด แล้วถามว่าความชั่วของเราเราเคยทำชั่วติดต่อถึง400 ปีเชียวหรือ ไม่ถึง นั่นแหละครับ มินเราะห์มะติลละห์ที่นบีเราว่า เจ้าอย่าไปหมดหวังกับความเมตตาของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ทรงอภัยยิ่งถ้าอัลลอฮ์อภัยต่อบาปเรามาก อย่างกับเม็ดฝนก็ตาม อัลลอฮ์ก็อภัยได้ ต่อมาจะทับถมตั้งแต่ผืนดินจนถึงฟากฟ้า อัลลอฮ์ก็อภัยได้ แต่ที่สำคัญอยู่ที่ใจเราว่าจริงแค่ไหน เมื่ออายุขัยเรายังไงเพิ่มเข้าทุกวันเราอย่าให้เพิ่มแก่อายุ อย่าให้เพิ่มแต่อายุขัย ความดีเราก็ต้องเพิ่ม อีมานเราก็ต้องเพิ่มความรู้เราก็ต้องเพิ่ม เมื่อความรู้เพิ่มปัญญาเพิ่มและแสงสว่างในกูโบเราในอนาคตก็เพิ่ม เพราะจะสว่างมากสว่างน้อยจะมืดหรือสว่างเช็คที่ความรู้เราอยู่บนดุนยา ถ้าบนดุนยาความรู้ศาสนาของเราเยอะไม่ต้องสงสัยในกูโบเราก็สว่างไสว แต่ถ้าความรู้เรา เลยเกี่ยวกับเรื่องอาคิเราะห์ไม่ต้องสงสัยเช่นกันในกูโบเราก็มืดสงัด แต่ถ้าพอรู้บ้างเล็กๆน้อยๆเรื่องศาสนาแสดงว่าแสงสว่างในหลุมฝังศพของเราก็ยังกับหิ่งห้อยริบหรี่ ชั้นใดก็ชั้นนั้น นั่นคือการตอบแทนของอัลลอฮ์ว่าจะ ก็การตอบแทนของอัลลอฮ์ตรงกับความเป็นจริง ไม่ใช่ว่าเราลูกกำนันความรู้ไม่ได้พาไปอัลลอฮ์ว่าให้พิเศษคนนั้นให้สว่างไปเลยไม่มีครับรายการนี้ไม่มี แต่ถ้าบนดุนยานี่ไม่แน่นะ เส้นสายไปได้ แต่สำหรับอัลลอฮ์ความเป็นธรรมมาก่อน คนที่จดบันทึกความดีความชั่วคือมลาอิกะฮ์ไม่ใช่มนุษย์ผู้ที่มากด้วยกิเลส มลาอิกะฮ์ตรงไปตรงมา นี่แหละครับเลยวันนี้อายุขัยของเราอย่าปล่อยให้ผ่านพ้นไปแบบไร้สาระ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องพลิกชีวิตเราให้มันดีกว่าเดิมดีแล้วให้ดีกว่าเดิมยังไม่ดีพลิกให้มันดีขึ้นมาเพราะท้ายสุดชีวิตนี้ก็ต้องกลับกลายเป็นขี้เถ้าผงธุลีเป็นอาหารหนอนนั่นเอง อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมมันอามิลศอลิฮันฟะลินัฟซิฮ์วะมันอะซาอะฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิซัลลามินลิลอาบีด บารักัลลอฮุลีวะละกุม วะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين وكل من هو عدو للدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على